เอา แดงนี่พายุน้ำเงินนนคูณ รุ่นใหม่รุ่นใหม่อาจารย์ถา โอ้ย โอ้ย มวยไม่ยิ่งค่ายสารวัตรเปียกเอา เอา นี่โดนแล้วโดนแล้ว เอามวยสร้างมวยสร้างมวยสร้าง
หาลายนอน
เอาโอ้เป็นมวยเด้อเป็นมวยเด้อไอ้นางจอยนี่เป็นมวยเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอาพลอยมณีแดง น้ำเงินทีเล็ก เอา มาเอา สร้างกระดูกเอาไว้สร้างกระดูกเอาไว้ นี่โอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายครับ โอ้เป็นมวยอยู่เด้อที่นั่งจอยนี่เป็นมวยเด้อ โอ้พลอยมณีโมโหครับ โอ้ยซ้ายครับ ทีเล็ก หน้าคือจืดคือเหลืองหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยวางหาง วางหาง ยังเอายังอยู่ยังอยู่พลอยมณีแดงน้ำเงินนี่ทีเล็กครับ โอ้ย โอ้ยอีนางจอย อีนางจอยระวังเด้อโอ้ยแต่เป็นมวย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 โอ้โหทีเล็กทีเล็ก อ้าวอ้าว ไม่ธรรมดาครับทีเล็ก มันบ่คือเต้นหน้าห้านหมอลำเลยอีนั่งเอ้ย ทีเล็ก พลอยมณีไม่ปล่อยโอกาสเลยครับล็อกอย่างเดียวเลยครับ ล็อกอีกแล้วครับ ล็อกอีกแล้วครับ ทีเล็กเมื่อล็อกเหนียวครับทีเล็ก โอ้มีขวางมีขวางครับ อ้าวได้เชียร์ครับอีกนี่ยกสองนะครับ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ แดงลูกศิษย์อาจารย์ถาครับน้ำเงินลูกศิษย์สารวัตรเดช โอ้ยต่อยต่อยโอ้มีศอกกลับเอา โอ้ยโดนแล้ว แต่พลอยมณีนี่แกโมโหแกไม่เล่นด้วยครับ โอ้โหจิ้มท้องจิ้มท้องครับพลอยมณี แต่ว่าน้ำเงินนี่แกยังยิ้ม19มังกรครับ โอ้ย อ๋อ นางจอยคือแห้งไว้เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขามึงที่ละคน
ยกสุดท้ายครับ แม่ปลาเย้าเผาอย่างน้อบาเนี่ย คนคือหลายเนี่ยปลาเย้า อ้าวยกสุดท้ายยกสุดท้าย หนังกับมวยใครจะเลิกก่อนกันครับ
โอ้ยว่างั้นในวงหนังนี่เว้ย หนังมันในวงพ่อเวทได้เลย
โอ้ย จักแม่นหยังเด้อบาเนี่ย เอาไหมเอาไหม
เรียบร้อยเว้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเรียบร้อยเว้ยบาน
กอดกัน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 
เรียบร้อย ต้องเรียนให้จบเรื่องเนอะ
มันบ่มีแห้งหัวมันพอแห้งเลย
ไปบ่มีเงินทอนไหน ไป
ชูมือไปที่มุมแดงครับ พลอยมณีสิทธิ์บ่อน้ำครับ เอ้าคู่นี้จะเป็น รถ โอ้ยมวยสารวัตรเดชคือ บ่กินข้าวกินน้ำมันคือจอยคือแห้ง มันกินข้าวบ่แซ่บบ่นั่ง
กินเขาบ่แซ่
คนละหุ่นเลย
สารวัตรเล็กเดชเรียกบ่ดีนะ
ถ่ายสวัสดีเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บบ่อดจ่อยเว้ย มวยงามๆก็มาเอามาอยู่ค่ายนะแม่สารวัตรเดช เบิ่งที่ละนี่ นี่แต่มวยเรานี่แม่นบ่นี่ โอ้ย มวยสารวัตรเดช สามยกครับแดงพลอยมณีน้ำเงินทีเล็ก เกือบสิว่างหางแล้วละ
ให้ บ่ว่างหาง
20 กุมภาพันธ์นะครับใครที่เป็น FC เสือทองคำไปเจอกันได้ที่ เวทีมวยชั่วคราวบ้านบัวละลมนะครับเจอใคร เพชรพีรพัฒน์ เมฆดำมวยไทยนะครับ